สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามบทที่เจ็ด การคูณ เรื่องการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักนะครับจัดทำโดยคุณครูสันติชัย ศรสุขเจริญ โรงเรียนวัดประชารังสรรค์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี การหาผลคูณ การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลัก กับจำนวนสามหลักต้องคูณจำนวนในหลักหน่วย ก่อนนะครับแล้วคูณในหลักสิบและหลักร้อยตามลำดับถ้าผลคูณในหลักใด ครบสิบ นะครับหรือมากกว่าสิบให้ทดจำนวนที่ครบสิบนะครับ ไปรวมกับผลคูณในหลักถัดไปนะครับ อันนี้คืออ่าคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ อของขวัญราคากล่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครูซื้อของขวัญสองกล่องครูจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ มาดูประโยคสัญลักษณ์นะครับก็คือ นะครับ สองคูณ หนึ่งร้อยนะครับได้เท่าไหร่นะ ครูต้องจ่ายเงินนะครับ นะเอาสองเนี่ยสองนี่คือสองกล่องนะ ร้อยก็คือราคานะครับเอาสองไปคูณกับร้อยหรือเราจะเอาร้อยเนี่ยมาบวกกันสองครั้งนะครับหนึ่งร้อยบวกกันสองครั้งก็จะได้สองร้อยบาทนั่นเองนะครับ นะ มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ ถ้าครูซื้อของขวัญกล่องละสี่ร้อยบาทนะครับสามกล่อง คุณครูจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ มาดูประโยคสัญลักษณ์นะครับ นะ ประโยคสัญลักษณ์นะครับสามคูณสี่ร้อยเห็นไหมครับ ครูต้องจ่ายเงินนะ สามคูณสี่ร้อยนะครับสามนี่คือสามกล่องสี่คือราคากล่องละนะ ก็คูณไปสามครั้งนะบวกไปสามครั้งสี่ หนึ่งครั้งบวกไอ้สี่ร้อยบวกสี่ร้อยบวกสี่ร้อยเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับหรือถ้า อ่าเราคูณเท่ากับ สามคูณสี่ร้อยนะครับเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับ อ่าสังเกตนะครับ ดูข้อนี้ก่อนนะ สองคูณหนึ่งเท่ากับสอง แต่ถ้าสองคูณร้อยนะครับก็แค่เติมศูนย์ไปอีกสองตัวเห็นไหม นะเลขหน้าเหมือนกันเห็นไหมแต่เลขหลังเนี่ยเติมศูนย์ ศูนย์นะครับ สองร้อยคูณหนึ่งเอ้ยสองคูณหนึ่งร้อยเท่ากับสองร้อยเห็นไหมครับ นะ อ่าสามเหมือนกันสามคูณสี่ได้เท่าไหร่นักเรียนสาม สี่ สิบสองถูกไหม นะครับสามคูณสี่ร้อยนะครับสามคูณสี่ร้อยก็เท่ากับ นะเติมศูนย์เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย เห็นไหม นะครับถ้าตัดศูนย์ออกไปตัดศูนย์ออกไปก็มีค่าเท่ากับสิบสองเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่ อ่ามาดูการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลัก กับจำนวนสามหลักโดยการตั้งคูณนะครับ นะมาดูตัวอย่างที่สาม นะครับ อ่าให้โจทย์มาสองคูณ สองร้อยสามสิบสี่เท่ากับนะ มาตั้ง อ่าตั้งคูณนะครับมาตั้งคูณได้สอง สาม สี่นะครับ นะ สองนี่เป็นอะไรสองนี่เป็นหลักร้อยสามนี่เป็นหลักสิบสี่นี่เป็นหลักหน่วยเวลาเราคูณนะครับนักเรียนเราจะต้องคูณจากด้านหลังนะครับหลักหน่วย มาหาหลักสิบแล้วก็ไปหลักร้อยจะข้ามอยากจะคูณตรงไหนก็ คูณไม่ได้นะครับต้องคูณจากด้านหลังนะครับโดยคูณจากหลักหน่วยก่อนแล้วก็หลักสิบหลักร้อยเรียงลำดับนะครับ นะ มาดูวิธีการคูณเลยนะครับ สองนะครับคูณสี่ นะครับได้เท่าไหร่ นะครับ สอง สี่เป็น นะดังนั้นขั้นที่หนึ่งคูณนะครับในหลักหน่วยนะสองคูณสี่หน่วยได้ แปดหน่วยนะครับนะได้แปดหน่วยนะเขียนแปดในหลักหน่วยนะให้ตรงนะครับ ขีดเส้นให้เรียบร้อยอ่ะต่อไป นะครับเดี๋ยวมาดูเราคูณในหลักสิบ อ่านะครับ เราคูณกันเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ อ่าได้แปดนะสองคูณแปดเมื่อกี้นะครับเราคูณในหลักหน่วยต่อไปเรามาคูณในหลักสิบ สองคูณอะไร นะสองคูณ นะครับ สองคูณสามได้ หก เป็นหกสิบนะในหลักสิบเป็นหกก็เป็นหกสิบนะ อ่า เห็นไหมสองคูณกับสาม ตัวนี้มันต้องทีละตัวเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยนะเราคูณในหลักหน่วยไปแล้วต่อไปเราคูณในหลักสิบ สอง สามเป็น หกตั้งหลักให้ตรงด้วยนะครับนักเรียนตั้งหลักเราคูณในหลักสิบเราก็ต้องใส่ในหลักสิบนะเราจะมาใส่แทนหลักหน่วยไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอสองเนี่ยไปคูณกับสองก็ต้องใส่ในหลักร้อยนะครับ นะดังนั้น ขั้นที่สองนี่เราเอาสองไปคูณกับสามก็ได้เท่ากับหกนะครับ นะเอามาดูต่อนะครับ อ่า ตรงนี้เลยนะ อ่าสองนะครับขั้นที่สามนะครับคูณในหลักร้อยนะในหลักร้อยสองคูณสองได้เท่ากับสี่ร้อยนะครับให้เขียนสี่ในหลักร้อยก็คือเอาสองเนี่ย กับสองตัวนี้มาคูณกันเมื่อกี้เราคูณในหลักสิบใช่ไหมตอนนี้เรามาคูณในหลักร้อยนะครับสองในสองร้อย สองคูณสองเป็น สี่นะครับดังนั้นคำตอบก็คือ สี่ร้อยหกสิบแปดนะครับเราครบเลยนะเวลาอ่านอ่านตัวหลักร้อยก่อนแต่เวลาเราทำคูณนะครับนะถ้าเป็นสามหลักนี้เราคูณตั้งแต่ตัวหลังนะก็คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับให้เรียบร้อยนะ โอเค ดูตัวอย่างต่อไปเลยครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับ หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณสาม นะครับตั้งเลยหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็คือ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณคูณอะไรคูณสาม ขีดเส้นนะครับ อ่าเอาสามคูณกับสามก่อนนะในหลักหน่วยสามคูณหลักหน่วยก่อนสาม สามเป็นเก้านะครับต่อไปเรามาคูณในหลักสิบ สามคูณกับสองนะครับ สาม สองเป็น หกนะครับถ้าอยู่ในหลักสิบก็เป็นหกสิบนะครับ นะสามคูณหนึ่งนะครับ สาม หนึ่ง สามอยู่ในหลักร้อยก็เป็นสามร้อยนะครับดังนั้นข้อนี้เราอ่านสามร้อยหกสิบเก้านะครับ นะ ดังนั้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณสามเท่ากับ สามร้อยหกสิบเก้า นะแต่เวลานักเรียนทำนักเรียนไม่ต้องระบายสีอย่างนี้นะครับให้นักเรียนแสดงวิธีทำแบบนี้เลยนะครับ แสดงวิธีหาผลคูณดังนี้นะครับวิธีทำตั้งเลยนะครับเวลานักเรียนตั้งตั้งให้ห่างกันนะเห็นไหมคุณครูตั้งห่างกันไม่ชิดกันนะครับเหมือนเวลาเราบวกหรือลบนะนะครับเราจะคูณทีละตัวเห็นไหมสามคูณสามเป็นเก้า สาม สองเป็นหก สาม หนึ่งเป็นสามนะครับตอบสามร้อยหกสิบเก้านะครับ นะโอเคครับ อ่าสุดท้ายนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนออ่าวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป สาม นะครับการคูณนะครับการหาผลคูณนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเด็กๆ